พี่
เป็นบุญหรือกรรมหนุนนำให้เจอ ไม่กล้าเสนอ
เฮ้ย
มารู้เบอร์ว่าเธอต่างวัย เมียพี่ไม่ว่า
อีลุงหยุด
หรอกนะ หากน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไง ช่วยใครให้ลงสมอง อายุน้อง เพียงยี่สิบสี่ ส่วนตัวพี่
ไปหยุด
นั้นหกสิบสอง
ลุงเท่าแล้ว
ฮักจริงหวังแต่ง แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจอง ตัวน้องจะได้ไหมนะ
อย่าแหยง
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อ ถึงเธอเพ้อเธออุรา ทุกเมื่อบัดเทีย เสียบซ้อนเข้าแล้วสินา น้องจ๋าน้องจ๋าพี่มารักเจ้าหมดใจมาสู่ทางงานพระรามของแม่สัตว์ตั้งเยอะ แต่พอฉันละเจอและลืมแล้วจ้อง สองตาพี่เรามองแล้วมาเมาอะ
เจ้าพี่เจ้าพี่ไปไหน
หน้าโตมาเกินเหลือเกลี้ยงเราอะ
มือต้มมือตามเอ้ยไป
ข้ามาให้เรานึกรัก
ไอ้ลามก
ด้วยใจเรียกร้องระบอกว่ารัก เลยเดินนายิงแกยักเข้าไปอยู่อะ ไอพี่ก็อยู่แม่หยดจริง พี่บอกจริงๆนะนงเยา พี่จะขอกกหรือนอนกลุ่ม พี่จะขอกกหรือนอนกลุ่ม อีตรงสองปุ่ม ซาลาเปา ซาลาเปา เฮ้ เธอมีชื่อเสียงแนะนำว่าไงพระเจ้า ฉันเอาเธอมาฉันต้องการเธอมาเป็นเมีย ต่างก็ดีอ่ะเธอแก้เสื้อนอกแก้เสื้อในแก้ยกทรงแก้เจ้าไหนออกให้หมดแล้วมานอนตรงเนี้ยเนี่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 ย
ลุง
อาจจะผสมพันธุ์
แกเสื้อนอกแกเสื้อในมันก็โป๊หมดกะเจ้า
อยากกระโปงนะชอบโป๊โป๊อ่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
ว่าไง
เนี่ยลุง
พี่ใหญ่อย่าไปหาลุง
ปล่อยไปเถอะเจ้าปล่อยถ้าพิมพ์ไปเถอะเจ้า
ฮะ ยายจะนี่จะมาป่วยกันได้ไหม อุ้มมาอุ้มมายิงตึงตัวมันจะเบาๆถ้าข้าปล่อยเธอไปอ่ะแล้วบอกอ่ะเอาไหนดีกว่างาเป็นเมียไอ้ไอ้เป็นราชโอรส ราชโอรสจอมกษัตริย์ถ้าเธอเป็นเมียฉันฉันจะแต่งตั้งให้เป็นราณีเทียบที่มีหน้ามีจ่าประชาชนราษฎรจะต้องดูดูแลเขาว่าฮักชอบเธอเพราะเธอเป็นเมียฉันฉันเป็นเจ้านะ
นี่
ยัง
ลุง
ฮะเฮ้ย
ทับทิมเนี่ยเป็นมนุษย์
ก็เป็นมนุษย์ก็
แล้วลุงเนี่ยเป็นผีกระสือ
ก็มนุษย์มันเกิดแล้วมันเชื้อสายมันมาได้เราเพอ่ะ
กระสือกับมนุษย์น่ะมันอยู่ด้วยกันมาได้หรอกเจ้า
มันไม่ใช่ไปเลย มันก็คนเหมือนกันอ่ะ
ใช่
แกมากับนอนด้วยกันได้หรอก
เดี๋ยว
นะ อู้ใจเฮาเลี้ยงกับวันกันไป
ลุงไปลุงไปแปรงฟันก่อน
ฮะ ไงไม่ไปไหน ว่าใหญ่กูยังนับหนึ่งถึงสาม
ลุง
พอเป็นภาษาอังกฤษถ้าไม่ยอม <laughs> ฉันจะหอมบริวารข้า ไอ้ผีกระสือ ตึงยิงตึงใจตึงเท่าตึงแก่ตึงหล่อตึงสาว แล้วมาหาคอกินเธอ แล้วเธอก็ตายไปไม่ได้ไม่ได้ วัน
ทับทิมจะแย่อย่างใดดีถ้าหากว่าไม่ยอมเป็นเมียมัน
พู ว่าไงถูแล้วถูแล้ว
มันจะต้องฆ่าทับทิมแน่ๆ
ภาษาอังกฤษ
ทับทิมเนี่ยจะต้องยอมแล้วก็จะต้อง
<laughs> ที เป็นไง
อู้คุยกับมัน
ยอมอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะยอมอ่ะ
ไม่ยอม
ฮะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะยอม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 
เออ เออ ยอม ตอนนี้เธอว่าเธอตองอีกอ่ะ เออนะ ตองกี่เดือน
นี่
ตองกี่เดือนเนาะ เนี่ยตอนตอน
สมิงสายฟ้า
ตอนตองเนี่ยมันดีนะตอนนั้นเออ
ตอนนี้นะนะ
ฮะ
อยากจะได้ทับทีมเป็นเมียไหมก็เจ้า
เออ
ทับทีมเนี่ยตอนนี้ทับทีมกำลังต้องกำลังไส้อยู่ถ้าหากว่าทับทีมน่ะไปเป็นเมียของท่านตอนนี้นะยังมาได้เตื้อทับทีมขอเวลาได้ก็เจ้า
ฮะ
ขอเวลา
หมายความว่าเดี๋ยวนี้เธอกำลังมาน
ใจแล้วเจ้า
ลูกเธอไม่ได้ต้อง ถ้าหากฉันไปทำเธอผสมพันธุ์เธอไปกระทบกระแทกลูกเธอในท้อง
เจ้า ใช่แล้ว
มันจะเป็นอันตรายกะ
มันจะอันตรายทับทีมขอเวลาได้กว่าเจ้าเฮ้ยทับทีมเกิดแล้วทับทีมเนี่ยจะยอมเป็นเมียของสมิสมิงสายฟ้า
อ๋อ หมายความว่าเดี๋ยวนี้มันยอมเถอะ
เจ้าเพราะว่าตอนนี้นะต้องกำลังใกล้จะเกิดสมิงสายฟ้าโอนเอาเห็นแค่เดือนสองเดือนถ้าอั้นทับทีมคนนี้ก็จะยอมเป็นเมีย
ถ้าหากว่าเกิด ฮะ จะทำมีสภาพใกล้ตอนมันใกล้เกิดเนี่ย
ใจแล้วเจ้า
นะ
สมิงสายฟ้าก็โอนเอาแหมน้อยเดียวบ่ได้ได้ก็เจ้า
เออเอาดิ ชื่อทัพทิม
ใจแล้วเจ้า
สัญญาข้าให้สัญญา สองสามเดือนถ้าลูกเธอเกิด โป๊นออกจากติ่นสิ้นวันใด วันนั้นเธอ ต้องยอมเป็นเมียฉัน
ยอมแน่นอน
ถ้าหากว่าเธอไม่ยอมเป็นเมียฉัน ลูกเธอกับฉัน หันดีกัน
ใช่แล้วแต่ว่า